แต่ใครที่ยังสวยไม่พอมาที่ Infinity Medical Clinic เขามีถึง 24 สาขานะจ๊ะ จัดเต็มจิ้มกันให้หน้าพองเต็มที่เลยแม่จ๋าอะหน้าอ๋อหน้าพองหนูติดพูดผิดพูดเพี้ยนน่ะพูดผิดให้หน้ามันผ่องสว่างไสวผ่องสีขาวได้อย่าผ่องสีแดงนะสีแดงวุบวาบวุบวาบไม่เอาฮะลากสวยลากไส้อันนั้นคือกระสือนะอย่าให้รู้ว่าเป็นนะอะไรนะสลามจากใจจะเอามาแล้วแต่จานนักดนตรีเอามาผิดเวอร์ชั่นโทษอาจารย์กบเลยหลงหลงลืมลืมอะไรนะแม่ฮะสาบานได้เลยอ่ะเชิญสิเชิญสาบานเลยอะไรนะเพลงสาบานได้เลยไม่สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่งามงอนอย่างงอนไปเลยหัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมดตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันสาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอทันสมัยนะทันสมัยนะทันสมัยนะอุ๊ยควักตังค์แล้วควักตังค์ควักตังค์ดีเรื่องนี้คุยกันง่ายธุรกิจคุยกันง่ายเลยอย่างเงี้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะกำลังหยิบตังค์อยู่รอได้เราได้เรื่องตังค์เนี่ยโอ้โหรอได้ทั้งวันอย่าลืมใครที่คิดว่าตัวเองสวยและอยากสวยอีกมาที่ Infinity Medical Clinic ได้เลยนะจ๊ะแม่เชิญนะเชิญนะแม่อังก็มาแล้วมาแล้วหน้าผ่องเลยวันนี้ใช่ไหมเมื่อวานกินส้มตำจริงๆต้องตื่นมาต้องหน้าบวมนะแต่วันนี้หน้าเรียวเรียวเมื่อวานคุยกับแม่บอกว่าแม่จ๋าทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะเรียนก็เหนื่อยเดี๋ยวขอรับตังค์ก่อนค่อยคุยกันใหม่นะโอเคครับน่ารักนี่น่ารัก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 เอาอีกหน่อยนึงหน่อยอ๋อมีหน่อยด้วยอันนี้ก็น่ารักบัตรอะไรเนี่ยไปรูดหน่อยได้ไหมบัตรขอยืมบัตรไปรูดบอกแม่อางว่าเหนื่อยจังเลยทำงานร้องเพลงเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่บอกร้องเพลงต้องร้องแต่เรียนเรียนจบแล้วไม่ต้องเรียนต่อหนูบอกว่าหนูอยากเรียนต่อแต่หนูก็กลัวแบบเปลืองตังอะไรเงี้ยแม่บอกหนูบอกว่าอยากเป็นคุณชายแม่บอกคุณชายเหรอคุณชายมันเป็นยากเราเป็นได้แค่ควายในชายทุ่งชายนาแม่เราจริงใจกับเราเสมอถูกต้องเลยแม่พูดถูกแล้วพักหลังเริ่มเจ็บเข่าเอ้ยเจ็บตรงนี้แล้วเริ่มปวดหัวปวดอะไรแล้วอ้าวไปปิดจ็อบกันด้วยฉลองสาขาใหม่ก็รวยๆปังๆไปจ้ะ รวยรวยปังปังนะครับ ไม่จนไม่เจ็บ นะครับ แบมือมาปั๊บ ให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์ พัน โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พ่อพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีในไทย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเจริญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพิไทยหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้กินเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น แม่อยู่สูงเหลือเกินนะ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องย้องใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆเขาขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้แฟนเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูก ขาแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีงานให้นะมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าล้นขาแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ
เซลยังไง ใช่ ไม่เห็น บัง ใช่ ต้องยืน
ฮะถอยหลังไปสุดเลยเหรอแล้วจะหงายท้องทำไมอ่ะ อ่ะได้ละได้ละ กางเกงมันรัดก้นนะ ฮะตา จานอย่าเตะ อ่ะแม่จ๋าอ้าวแม่มาไงเนี่ย โอเคโอเค อ่ะพร้อมซ้ายขวา ตรงกลาง1 2 3เราวัยรุ่นแรงกว่านี้1 2 3 ดีงาม1 2 3สุดยอดมีใครเป็นลมไหม ไม่มีนะยังปลอดภัยดีโอเค โอเคโอเคขอบคุณครับ แดนเซอร์ด้วยนะครับ เรียนเชิญพิธีกรสุดหล่อด้วย
รวยรวยตังตังนะครับผมมีตังนะครับน้องอันขอเสียงหน่อยเร็ว
ปังปัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่ รวยรวยปังปังมีตังนะครับไรอัน เพราะผมในหัวผมมีแต่ตังตังตังเพราะตอนนี้สีแดงแทงเข้าตา
นั่นน่ะสิ
นะครับผมโอ้ยนะครับผม ถึงว่านะฮะ200 สมัยนะครับมีสัก200ไหมครับตอนนี้ครับ
ไม่มีเลยเป็นเงินคนอื่นหมดเลยตอนนี้
คุยน่ารักเนาะน่ารักไหมครับแม่ครับ ไม่ใช่แม่แม่แม่ทุนหัวน้องๆทุกคนสวัสดีครับ ทำยังไงถึงให้น้องๆอายุ 18 ปีเหล่านี้ชื่นชมเราขนาดนี้ฮะไรอัน
ก็เล่นคุณไสยมนต์ดำ
<laughs> ถึงว่านะครับหลงรักหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้นะครับผมโอ้โหสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
ไม่ได้เจอนานมากนะฮะเจอนะครับผมโอ้โหครั้งล่าสุดน่าจะนานนานนานจนจำไม่ได้
ครับผม ใช่
ครับผม <laughs>
อย่าไปรื้อฟื้นมาเลยเอาปัจจุบันดีกว่า
เอาล่ะนะครับผมวันนี้ได้มาเจอกับน้องนะฮะเป็นไงบ้างครับสาวๆครับ ชื่นหัวอกหัวใจมีคนแอบเป็นลมไปนะครับผมนะฮะแต่ไม่ให้แสดงตัวนะครับผมเพราะว่ายังฝืนฝืนฝืนอยู่เพราะว่าเสียงเพลงมันอินไงในหูไง
อ่า ใช่ใช่ ใช่
นะครับผมนะตอนนี้ที่อยู่นี่คือกายหยาบนะฮะวิญญาณหลุดไปแล้วนะครับ
ร่างจริงร่างจริง
<laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้สนุกสนานนะฮะแล้วก็วันนี้ได้มานะครับผมได้เป็นเกียรติมากๆนะฮะได้มาฉลองครั้งนี้24
ครับ
สาขานะครับผมสวัสดีสาวๆอีกหนึ่งครั้งนะให้ชื่นใจหน่อย
ครับผมสวัสดีนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายในงานนี้ด้วยนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายเหมือนงานวัดเนี่ย สวัสดีแม่ทุนหัวทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมแนะนำตัวมีน้องๆบางคนแบบว่าอยากรู้จักใหม่
อ๋อใครยังไม่รู้จักไรอัลกาจบัณฑิตครับผมนะฮะ ครับผมลองไรอัลกาจบัณฑิตลอง search ดูได้ก่อนนะถ้าไม่ชอบว่ากันใหม่ที
Search ที่ไหนก็ได้นะครับผมนะแต่อย่าไป search นะครับผมนะฮะในหนังสืออันนี้นะฮะนะครับหนังสือการ์ตูนไม่มีนะครับแม่นะฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับผมเอาล่ะนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่านนะอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ร้องเพลงเพราะมากนะที่ติดตามมานานแล้วด้วยนะฮะแล้วก็นะครับแฟนๆเยอะมากทำงานก็หนักร้องเพลงก็เยอะนะครับต้องเอาใจสาวๆอีกนะครับผมนะฮะวันนี้มาขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
หล่อดูดีขนาดนี้นะครับผมทำงานหนักดูแลตัวเองยังไงบ้างอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าดูแลด้วยการกินการนอนเงี้ยมันไม่พออยู่แล้ว
ใช่
ต้องมีตัวช่วยเสริม
ครับผม
อย่างเช่น
นี่
Infinity ไง
ถูกต้องเพราะว่า Infinity เขามีทิทเมนต์ดีๆให้สำหรับทุกท่านนั้นได้นะฮะชื่นหัวอกหัวใจกันใครเหนื่อยใครท้อใครไม่ไหวใครรู้สึกนะครับผมนะฮะเดินต่อไม่ได้ ทำไมมันคนละทางกัน
เดินต่อไม่ได้เดินเดินเดินมาที่คลินิกเรา
ให้เดินมาที่คลินิกนี้นะครับผมนะฮะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆเดือนละหนึ่ง อะไรนะฮะ